อันใดก็แล้วแต่นะครับ เหมือนข่าวที่ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสรู้พระปรินิพพานครับตรัสรู้ ก่อนสิตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ฝนฝ่าสิแปรปรวน แผ่นดิน แผ่นดินสีเคลื่อนไหว นะครับฟ้าสิตกฝนสิลง แล้วก็มันสิมีบรรยากาศแปรปรวน ผมมีความ คิดว่าพี่น้องชาวบ้านโกเฮ็ดบุญเมื่อวาน ที่ฝนฟ้าแปรปรวนที่ฝนฟ้าตกต้องตามตามมือตามเว้นที่เฮาเฮ็ดนะครับ แสดงว่าครูบาอาจารย์ แสดงว่าเทวดาทั้งหลายทั้งปวงธรณี นะครับ หรือว่าเทพบุตรเทวดาเพิ่นได้มารับหูรับทราบเพิ่นมาอนุโมทนาบุญนำ นะครับ พอตั้งแต่แล้วจากหันแล้วเฮาก็แห่ฝนฟ้าก็เอียนให้นะครับก็เฮ็ดให้เฮาได้ตกได้แต่งสวยงามจน